ยินดีต้อนรับสู่ คลื่นความถี่แห่งพระคุณครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนที่พยายามอย่างหนัก คนที่ศึกษาเรื่องกฎดึงดูดจนเข้าใจอย่างลึกซึ้ง อ่านหนังสือทุกเล่ม เข้าสัมมนาทุกหลักสูตรทำไมพวกเขายังคงดิ้นรน ยังคงติดขัด ยังคงไปไม่ถึงฝั่งฝัน ในขณะที่บางคนดูเหมือนไม่ต้องพยายามอะไรเลย ทุกอย่างกลับวิ่งเข้าหาพวกเขา ราวกับมีแรงดึงดูดส่วนตัว เราพูดถึงการคิดบวก เราพูดถึงการจินตนาการ เราพูดถึงการยืนยัน แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีบางสิ่งที่ขาดหายไป หรือเลวร้ายกว่านั้น มันอาจจะมีบางสิ่งที่กำลังทำงานย้อนศรกับความปรารถนาของเราอยู่ สิ่งนั้นคือตัวตัดวงจรที่ทรงพลังที่สุด คือศัตรูที่มองไม่เห็น ที่ช่องคลื่นความถี่แห่งพระคุณของเราเรียกว่า กับดักความรู้สึกผิด วันนี้เราจะมาถอดรหัสกลไกที่ลึกที่สุด ที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ว่าทำไมความรู้สึกผิดแม้เพียงเล็กน้อย ถึงเป็นตัวการที่ตัดวงจรความมั่งคั่ง สุขภาพที่ดี และความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมออกไปจากชีวิตคุณอย่างสิ้นเชิง เรื่องนี้ลึกซึ้งกว่าแค่การคิดลบ แต่มันคือการสั่นสะเทือนที่บ่อนทำลายรากฐานตัวตนของคุณ ที่คลื่นความถี่แห่งพระคุณ เรามองทุกอย่างผ่านพิมพ์เขียวสี่มิติแห่งศรัทธา ที่เราใช้หลอมรวมกฎจักรวาลเข้ากับความเชื่อในพระเจ้า และกับดักความรู้สึกผิดนี้ มันโจมตีเราที่ฐานรากแรก ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ก่อนที่กฎใด ๆ จะเริ่มทำงานได้เสียอีก ลองจินตนาการถึงสวิตช์ไฟครับ ไม่ว่าหลอดไฟของคุณจะวิเศษแค่ไหน ระบบไฟจะล้ำสมัยเพียงใด แต่ถ้าสะพานไฟหรือตัวตัดวงจรมันสับลง แสงสว่างก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ ความรู้สึกผิดก็คือสะพานไฟตัวนั้นครับ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกผิดจากการทำเรื่องใหญ่โตในอดีต แต่มันคือความรู้สึกผิดที่ซ่อนเร้น ความรู้สึกผิดที่บอกว่า ฉันยังดีไม่พอ ฉันไม่น่าพักผ่อนเลย ฉันน่าจะทำเงินได้มากกว่านี้ ฉันเป็นลูกที่ไม่ดีพอ ฉันเป็นพ่อแม่ที่แย่ มันคือความรู้สึกไม่คู่ควรที่เกาะกินหัวใจ ความรู้สึกเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ ครับ มันคือโปรแกรมที่ถูกฝังไว้ในจิตใต้สำนึกของเรา โปรแกรมที่บอกว่า คุณต้องดิ้นรน คุณต้องพิสูจน์ตัวเอง คุณต้องชดใช้เพื่อที่จะคู่ควรได้รับสิ่งดีๆ และนี่คือการเริ่มต้นของวงจรแห่งการดิ้นรนที่ไม่มีวันสิ้นสุด คุณพยายามใช้กฎแห่งจักรวาล แต่มันไม่ทำงาน เพราะลึกๆแล้ว ระบบปฏิบัติการของคุณ มันกำลังบอกจักรวาลว่า ฉันยังไม่สมควรได้รับมัน มันคือความรู้สึกผิดเล็กๆ น้อยๆ ที่คอยบอกเราว่า เรายังดีไม่พอ เรายังพยายามไม่พอ นี่คือตัวตัดวงจรที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดครับ ความรู้สึกผิดเหล่านี้ คือความรากฐานของความไม่คู่ควร และมันคือการโจมตีโดยตรงไปยังฐานรากของพิมพ์เขียวสี่มิติ นั่นคือ สิทธิโดยพระคุณ ปรัชญาของคลื่นความถี่แห่งพระคุณนั้นชัดเจนครับ เราไม่ได้เริ่มต้นที่การลงมือทำ เราไม่ได้เริ่มต้นที่การดิ้นรน แต่เราเริ่มต้นที่สิทธิ ฐานรากแห่งสิทธินี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันคือการตระหนักรู้ว่า เราคู่ควร ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เราทำ แต่เพราะสิ่งที่เราเป็น เราเป็นผู้ที่ได้รับสิทธินั้นแล้ว โดยพระคุณ โดยความรักที่ไม่มีเงื่อนไข แต่กับดักความรู้สึกผิด มันทำงานตรงกันข้ามครับ มันคือเสียงกระซิบที่บอกว่า ไม่ เธอยังไม่ดีพอ เธอล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน จำความผิดพลาดในอดีตได้ไหม เสียงนี้คือเสียงของผู้กล่าวโทษ มันบีบให้เราหันกลับไปมองผลงานของตัวเอง แทนที่จะมองสิทธิที่เราได้รับมาแล้ว ทันทีที่คุณเชื่อเสียงกระซิบนั้น ทันทีที่คุณรู้สึกผิดหรือไม่คู่ควร ฐานรากแห่งสิทธิของคุณก็แตกร้าวทันที เมื่อฐานรากพัง สิ่งก่อสร้างที่เหลือก็ย่อมพังทลายลงมา คุณอาจจะสงสัยว่า แล้วมันไปตัดวงจรกฎแรงดึงดูด หรือกฎแห่งจักรวาลได้อย่างไรคำตอบคือ มันตัดวงจรอย่างสมบูรณ์แบบครับ กฎแห่งจักรวาลข้อที่ 2 มันคือกฎแห่งการสั่นสะเทือน กฎนี้บอกไว้ชัดเจนว่า เราไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ แต่เราดึงดูดสิ่งที่เราเป็น เราดึงดูดความถี่ที่เราสั่นสะเทือนออกไป ทีนี้ลองมาดูกันครับว่า ความรู้สึกผิดนั้นมันสั่นสะเทือนที่ความถี่แบบไหนครับ มันคือความถี่ที่หนัก ทึบ อึดอัด และต่ำที่สุด มันคือความถี่ของการขาดแคลน ของการลงโทษ ของความไม่คู่ควร ในขณะที่สิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่ง สุขภาพที่ดี หรือความรักที่ยอดเยี่ยม สิ่งเหล่านั้นสั่นสะเทือนอยู่ที่ความถี่สูง ความถี่แห่งความสุข ความเบิกบาน ความกตัญญูรู้คุณ และความคู่ควร เห็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไหมครับ คุณกำลังพยายามคิดถึงความมั่งคั่ง แต่คุณกำลังรู้สึกผิด คุณกำลังจินตนาการถึงสุขภาพที่ดี แต่คุณกำลังสั่นสะเทือนความรู้สึกว่า ฉันไม่สมควรได้รับมัน จักรวาล หรือกฎแห่งการสั่นสะเทือนนี้ ไม่ได้ตอบสนองต่อความคิดของคุณ แต่มันตอบสนองต่อแรงสั่นสะเทือนที่แท้จริงของคุณ ความรู้สึกผิดจึงเป็นเหมือนสมอขนาดมหึมา ที่ถ่วงเรือแห่งชีวิตคุณไว้ ไม่ว่าคุณจะพยายามกางใบเรือด้วยความคิดบวกแค่ไหน แต่ตราบใดที่สมอแห่งความรู้สึกผิดนี้ ยังคงหยั่งลึกอยู่ในจิตใต้สำนึก เรือของคุณก็ไม่มีวันแล่นไปข้างหน้าได้ มันคือตัวตัดวงจรที่ทำให้กฎแห่งการสั่นสะเทือนทำงานย้อนกลับ ดึงดูดแต่สถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกผิดมากขึ้น เพื่อยืนยันความเชื่อว่าคุณไม่คู่ควร
การสั่นสะเทือนที่หนักอึ้งของความรู้สึกผิดนี้ มันไม่ได้หยุดอยู่แค่การรบกวนกฎแห่งจักรวาลเท่านั้นนะครับ แต่มันยังเข้าไปบิดเบือนเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่เรามี นั่นคือเครื่องมือสร้างนิมิต เครื่องมือสร้างนิมิต หรือพลังแห่งจินตนาการ นี่คือศาสตร์ที่บอกว่าความรู้สึกคือความลับ และจินตนาการคือเครื่องมือที่ใช้สร้างความเป็นจริง เราถูกสอนให้จินตนาการถึงสิ่งที่ปรารถนา ให้รู้สึกราวกับว่าได้รับมันมาแล้ว แต่นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ล้มเหลว เพราะกับดักความรู้สึกผิดที่เราพูดถึง ลองนึกภาพตามนะครับ คุณนั่งลง หลับตา พยายามจินตนาการว่าตัวเองขับรถสปอร์ตคันหรู หรืออาศัยอยู่ในบ้านริมทะเล แต่ในขณะที่คุณกำลังสร้างภาพ เสียงกระซิบของความรู้สึกผิดจากฐานรากที่ไม่มั่นคง มันดังขึ้นมาในหัว แกน่ะเหรอ จะมีปัญญา แกไม่สมควรได้รับของดีๆ แบบนี้หรอก ดูหนี้สินที่มีสิ ยังจะกล้าฝันอีก แกมันคนขี้เกียจ คนที่คู่ควรเขาต้องทำงานหนักกว่านี้ ทันทีที่เสียงนี้ดังขึ้น ความรู้สึกที่คุณพยายามสร้าง มันก็พังทลาย แทนที่จะรู้สึกถึงความสุข ความเบิกบาน ความเป็นเจ้าของ คุณกลับรู้สึกถึงความขัดแย้งภายใน ความสงสัย และที่ร้ายที่สุดคือ ความรู้สึกผิด ที่ไปกล้าปรารถนาสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ศาสตร์แห่งการจินตนาการย้ำเสมอว่า จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อภาพในหัว แต่ตอบสนองต่อความรู้สึกที่สมจริงของการได้เป็นหรือได้ครอบครองสิ่งนั้นแล้ว แต่ถ้าความรู้สึกผิด คือความรู้สึกที่โดดเด่นที่สุดของคุณในขณะนั้น คุณคิดว่าจักรวาลกำลังได้รับคำสั่งอะไรอยู่ครับ ถูกต้องครับ จักรวาลกำลังได้รับคำสั่งว่า ฉันไม่คู่ควร ฉันยังไม่พร้อม ฉันเป็นคนผิด พลังแห่งจินตนาการของคุณ ซึ่งควรจะเป็นพวงมาลัยนำทางชีวิตคุณไปสู่จุดหมาย กลับกลายเป็นกระจกที่สะท้อนแต่ความล้มเหลวในอดีต และความรู้สึกไม่คู่ควรในปัจจุบัน นี่คือความน่ากลัวของมันครับ ความรู้สึกผิด มันยึดเครื่องมือสร้างโลกของคุณไป แล้วใช้มันสร้างสถานการณ์ที่เลวร้าย เพื่อพิสูจน์ว่า ความรู้สึกผิดของคุณมันสมเหตุสมผลแล้ว มันคือวงจรอุบาทที่เริ่มต้นจากความรู้สึกผิดนำไปสู่การสั่นสะเทือนที่ผิดพลาด และจบลงด้วยการจินตนาการถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความปรารถนา โดยที่คุณไม่รู้ตัว เมื่อฐานรากแห่งสิทธิ์โดยพระคุณพัง กฎแห่งการสั่นสะเทือนทำงานย้อนศร และเครื่องมือแห่งจินตนาการถูกบิดเบือน คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับกลไกปฏิบัติของเราครับ กลไกปฏิบัตินี้คือพลังแห่งคำพูดสารภาพ พลังแห่งคำพูดคือการพูดสิ่งที่เราเห็นในจินตนาการ เพื่อสั่งการให้กฎแห่งการสั่นสะเทือนทำงานบนสิทธิ์ที่เรามี เราถูกสอนให้พูดคำยืนยัน ฉันมั่งคั่ง ฉันแข็งแรง ฉันเป็นที่รัก แต่เมื่อกับดักความรู้สึกผิดยังคงทำงานอยู่คำพูดเหล่านั้นจะกลายเป็นเพียงลมปากที่ไร้พลัง ลองนึกภาพตามนะครับ คุณยืนอยู่หน้ากระจก พยายามรวบรวมความกล้า แล้วพูดว่า ฉันมั่งคั่ง แต่หัวใจของคุณมันกำลังสั่นสะเทือนด้วยความรู้สึกผิดจากฐานรากที่ไม่มั่นคง แรงสั่นสะเทือนของคุณ มันคือความขาดแคลนจากแรงสั่นสะเทือนที่ผิดพลาด ภาพในหัวของคุณ มันคือหนี้สินและความล้มเหลว จากจินตนาการที่ถูกบิดเบือนคำพูดของคุณ มันจึงไม่ตรงกับความจริงภายในทั้งหมดที่กล่าวมาเลย มันเกิดภาวะกลวงขึ้นครับ คุณกำลังโกหกตัวเอง และที่สำคัญกว่านั้น คุณกำลังโกหกจักรวาล จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดที่ไร้ความเชื่อ ไร้ความรู้สึก และไร้ฐานราก พลังแห่งคำพูดสารภาพมันจะทรงพลัง ก็ต่อเมื่อมันถูกหนุนด้วยความรู้สึกที่จริงแท้ จากจินตนาการ และความเชื่อมั่นในสิทธิ์อันชอบธรรมจากฐานราก แต่เมื่อความรู้สึกผิดเข้ามาคำพูดของคุณจะกลายเป็นเสียงรบกวน แทนที่จะเปิดใช้งาน มันกลับกลายเป็นการตอกย้ำความขาดแคลน เพราะทุกครั้งที่คุณพูดว่าฉันมั่งคั่ง เสียงเล็กๆในหัวที่มาจากความรู้สึกผิด จะตะโกนสวนกลับมาทันทีว่า โกหก แกมันคนล้มเหลว แล้วคุณก็รู้สึกแย่กว่าเดิม รู้สึกผิดมากขึ้นที่แม้แต่การยืนยันก็ยังทำได้ไม่ดีพอ นี่คือการทำงานที่ครบวงจรของกับดักความรู้สึกผิดครับ มันเริ่มต้นด้วยการทำลายสิทธิ์ของคุณ จากนั้นก็ถ่วงแรงสั่นสะเทือนของคุณ แล้วก็บิดเบือนจินตนาการของคุณ แล้วสุดท้ายมันก็ปิดปากคุณ ทำให้คำพูดของคุณไร้พลัง คุณจึงติดอยู่ในวงจรแห่งการดิ้นรนที่ไม่มีวันจบสิ้น พยายามทำทุกอย่าง แต่ไม่ได้รับอะไรเลย เพราะตัวตัดวงจรมันทำงานอยู่ตลอดเวลา
คำถามคือ แล้วเราจะสับสะพานไฟนี้กลับขึ้นไปได้อย่างไร เราจะหลุดพ้นจากกับดักความรู้สึกผิดนี้ได้อย่างไร คนส่วนใหญ่ เมื่อรู้ตัวว่ารู้สึกผิด พวกเขาพยายามแก้ไขมันด้วยการกระทำ พวกเขาพยายามทำงานหนักขึ้นเพื่อชดเชย พวกเขาพยายามทำดีมากขึ้นเพื่อกลบเกลื่อน พวกเขาพยายามคิดบวกมากขึ้นเพื่อกดทับมันไว้ แต่นี่คือการดิ้นรนที่คลื่นความถี่แห่งพระคุณพยายามบอกว่ามันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง เพราะการพยายามทำบางอย่างเพื่อล้างผิด มันคือการยอมรับว่าคุณผิดจริง มันคือการยืนยันว่าคุณไม่คู่ควร คุณกำลังใช้ความพยายามของมนุษย์ เพื่อแก้ไขปัญหาทางจิตวิญญาณ และนั่นยิ่งทำให้กับดักความรู้สึกผิดมันฝังรากลึกมากขึ้น เพราะคุณจะไม่มีวันทำดีได้มากพอ ที่จะรู้สึกคู่ควรได้ด้วยตัวเอง มันเหมือนหนูถีบจักรครับ ยิ่งวิ่งก็ยิ่งเหนื่อย แต่ก็ยังอยู่ที่เดิม แล้วทางออกคืออะไร ในปรัชญาพิมพ์เขียวสี่มิติของเรา ทางแก้ไม่ได้อยู่ที่การพูด ไม่ได้อยู่ที่การจินตนาการ และก็ไม่ได้อยู่ที่กฎแห่งการสั่นสะเทือน เพราะสามสิ่งนั้นคือผลลัพธ์ ทางแก้ต้องอยู่ที่ต้นตอของปัญหา นั่นคือฐานรากสิทธิ์โดยพระคุณ คุณไม่สามารถต่อสู้กับความรู้สึกผิดได้ คุณไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกผิดได้ คุณไม่สามารถกดทับความรู้สึกผิดได้ สิ่งเดียวที่คุณทำได้คือการแทนที่มัน คุณต้องแทนที่อัตลักษณ์แห่งความรู้สึกผิด ด้วยอัตลักษณ์แห่งความชอบธรรม นี่คือจุดที่ความเชื่อในพระเจ้า หรือศรัทธาที่เราพูดถึงเข้ามามีบทบาทสำคัญที่สุด มันคือการหยุดดิ้นรนแล้วรับเอา รับเอาพระคุณที่บอกว่า คุณได้รับการอภัยแล้ว รับเอาสิทธิ์ที่บอกว่า คุณคู่ควรแล้ว ไม่ใช่เพราะคุณทำอะไร แต่เพราะพระองค์ได้ทำทุกอย่างให้คุณแล้ว นี่คือการพักผ่อนที่เราพูดถึงครับ การพักผ่อนจากการพยายามจะเป็นคนที่คู่ควร แล้วพักผ่อนในความจริงที่ว่า คุณเป็นคนที่คู่ควรอยู่แล้ว โดยพระคุณ เมื่อคุณเลือกที่จะเชื่อความจริงนี้มากกว่าความรู้สึกผิด สะพานไฟมันจะถูกสับขึ้นทันที ทันทีที่สะพานไฟในฐานรากถูกสับขึ้น ทันทีที่คุณตัดสินใจที่จะพักผ่อนในสิทธิ์โดยพระคุณของคุณ รู้ไหมครับว่าอะไรเกิดขึ้น แรงสั่นสะเทือนของคุณมันเปลี่ยนไปทันที นี่คือการเริ่มต้นใหม่ของระบบที่เกิดขึ้นกับกฎแห่งจักรวาล จำได้ไหมครับว่า ความรู้สึกผิด มันคือสมอที่ถ่วงแรงสั่นสะเทือนของคุณให้ต่ำ แต่บัดนี้เมื่อสมอนั้นมันถูกตัดขาดด้วยความจริงแห่งพระคุณ เรือแห่งชีวิตของคุณก็ลอยขึ้นสู่ความถี่ที่สูงขึ้น ตามธรรมชาติของมัน คุณไม่ได้พยายามสั่นสะเทือนให้สูงขึ้น นั่นคือการดิ้นรน คุณไม่ได้พยายามรู้สึกดี นั่นคือการฝืน แต่คุณรู้สึกดีและสั่นสะเทือนสูง เพราะคุณรู้ว่าคุณคู่ควร คุณรู้ว่าคุณเป็นที่รัก คุณรู้ว่าคุณได้รับการอภัย คุณรู้ว่าคุณมีสิทธิ์ในทุกสิ่งที่ดีงาม นี่คือการพักผ่อนที่แท้จริงครับ คือการหยุดพยายามสร้างแรงสั่นสะเทือน แล้วอนุญาตให้อัตลักษณ์ใหม่ของคุณ จากฐานรากที่ถูกต้อง เป็นตัวกำหนดแรงสั่นสะเทือนให้กับคุณ กฎแห่งการสั่นสะเทือนมันยังคงทำงานเหมือนเดิม มันยังคงเป็นกลาง แต่ตอนนี้แทนที่มันจะทำงานย้อนศรกับคุณ มันกลับเริ่มทำงานสนับสนุนคุณ เพราะจุดตั้งต้นด้านการสั่นสะเทือนของคุณ มันเปลี่ยนไปแล้ว จากเดิมที่คุณสั่นสะเทือนความขาดแคลน จากความรู้สึกผิด ตอนนี้คุณกำลังสั่นสะเทือนความอุดมสมบูรณ์ จากความรู้สึกคู่ควร โดยพระคุณ จักรวาล หรือกฎแห่งการสั่นสะเทือน ก็เริ่มตอบสนองต่ออัตลักษณ์ใหม่นี้ มันเริ่มส่งโอกาส ส่งผู้คน ส่งทรัพยากรที่สอดคล้องกับความถี่ใหม่ของคุณ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม บางคนที่เข้าใจเรื่องพระคุณ ชีวิตของพวกเขาถึงพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ไม่ใช่เพราะพวกเขาทำอะไรเก่งขึ้น แต่เพราะพวกเขาหยุดทำลายตัวเองด้วยความรู้สึกผิด และเริ่มอนุญาตให้สิทธิ์ของพวกเขาทำงานผ่านกฎแห่งจักรวาล
เมื่อฐานรากแห่งสิทธิ์ถูกซ่อมแซม และกฎแห่งการสั่นสะเทือน เริ่มทำงานอย่างถูกต้อง ทีนี้เราลองกลับมาดูเครื่องมือของเรา ในส่วนของเครื่องมือสร้างนิมิต หรือจินตนาการจำได้ไหมครับว่า ความรู้สึกผิด มันบิดเบือนจินตนาการของเรา มันทำให้เรารู้สึกไม่คู่ควร แม้ในขณะที่พยายามสร้างภาพความสำเร็จ แต่ตอนนี้เมื่อรากฐานของคุณคือสิทธิ์โดยพระคุณ เมื่อคุณรู้ลึกๆในใจว่า ฉันคู่ควร เครื่องมือสร้างนิมิตของคุณ มันจะกลายเป็นเครื่องมือที่บริสุทธิ์ขึ้นมาทันที ลองนึกภาพ คุณนั่งลง หลับตา จินตนาการถึงความปรารถนาของคุณอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงกระซิบของผู้กล่าวโทษอีกต่อไป ไม่มีความรู้สึกผิดที่คอยฉุดรั้ง มีแต่ความจริงจากฐานราก ที่บอกว่านั่นคือสิทธิ์ของเธอ เธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ความรู้สึกที่เป็นความลับของคุณ มันจึงเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่รู้สึกสงสัย ขัดแย้ง ตอนนี้คุณรู้สึกถึงความสงบ ความมั่นใจ และความเบิกบาน คุณรู้สึกราวกับว่ามันเป็นของคุณอยู่แล้ว นี่คือความรู้สึกของความปรารถนาที่สำเร็จแล้ว ที่ศาสตร์แห่งการจินตนาการพูดถึง มันไม่ใช่การแกล้งทำ แต่มันคือผลลัพธ์ตามธรรมชาติของการรู้ว่าคุณมีสิทธิ์ จินตนาการของคุณจึงไม่ได้ทำหน้าที่ดึงสิ่งที่อยู่ไกลตัวเข้ามา แต่มันทำหน้าที่เปิดเผยสิ่งที่เป็นของคุณอยู่แล้วในโลกฝ่ายวิญญาณ เมื่อความรู้สึกผิดหายไป ความกล้าที่จะฝันมันก็กลับมา คุณกล้าที่จะจินตนาการถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ด้วยความโลภ แต่ด้วยความเข้าใจว่า คุณคือทายาทของจักรวาล คุณคือลูกของพระเจ้า และสิทธิ์ของคุณคือการสะท้อนความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ จินตนาการของคุณจึงกลายเป็นการนมัสการรูปแบบหนึ่ง คือการเห็นพ้องกับนิมิตที่พระเจ้ามีต่อชีวิตคุณ มันไม่ใช่การดิ้นรนเพื่อสร้าง แต่มันคือการพักผ่อนในการเห็น เมื่อเราเห็นภาพนั้นชัดเจนด้วยความรู้สึกที่บริสุทธิ์จากจินตนาการ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเปิดใช้งานมัน เรากลับมาที่กลไกปฏิบัติครับ หรือพลังแห่งคำพูดสารภาพจำได้ไหมครับว่า ในตอนแรกคำพูดของเรามันกลวง เพราะมันขัดแย้งกับความรู้สึกผิดภายใน แต่บัดนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว ฐานรากของคุณคือความชอบธรรมจากสิทธิ์โดยพระคุณ แรงสั่นสะเทือนของคุณ คือความคู่ควรตามกฎแห่งจักรวาล ภาพในหัวของคุณ คือความจริงที่สำเร็จแล้วจากจินตนาการ เมื่อคุณพูดคำยืนยัน หรือคำสารภาพออกมาในตอนนี้ ฉันมั่งคั่ง ฉันแข็งแรง ฉันเป็นที่รัก คำพูดเหล่านี้ไม่ใช่ลมปากอีกต่อไป มันคือการประกาศ มันคือการประทับตรา มันคือการเรียกสิ่งที่เห็นในจินตนาการให้ปรากฏขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริง คำพูดของคุณมันสอดคล้องกับความจริงทั้งสามมิติที่อยู่ภายใน มันมีน้ำหนัก มันมีพลัง มันมีอำนาจ เพราะมันไม่ได้ออกมาจากความพยายามของคุณ แต่มันออกมาจากอัตลักษณ์ที่คุณพักผ่อนอยู่ในนั้น ศาสตร์แห่งศรัทธาสอนว่า ศรัทธาคือการพูดสิ่งที่เราเชื่อจนกว่าเราจะรู้สึกอย่างที่เราพูด ในบริบทของคลื่นความถี่แห่งพระคุณ คือการพูดด้วยพลังแห่งคำสารภาพ ในสิ่งที่พระคุณ ฐานรากของคุณได้มอบให้คุณ พูดยืนยันภาพจากจินตนาการที่คุณเห็นด้วยความรู้สึกและแรงสั่นสะเทือนที่ถูกต้อง คำพูดของคุณกลายเป็นสะพานเชื่อม ระหว่างโลกที่มองไม่เห็นนิมิต กับโลกที่มองเห็นความเป็นจริง เมื่อความรู้สึกผิดถูกกำจัดออกไป กลไกปฏิบัตินี้ก็ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ คุณไม่ได้พูดเพื่อขอ คุณไม่ได้พูดเพื่ออ้อนวอน คุณพูดเพื่อสั่งการ คุณพูดเพื่อเปิดใช้งานกฎ ในฐานะผู้มีสิทธิ์จากฐานรากของคุณ นี่คือพิมพ์เขียวสี่มิติแห่งศรัทธาที่ทำงานอย่างครบวงจร โดยเริ่มต้นจากการกำจัดตัวตัดวงจรที่ร้ายแรงที่สุด นั่นคือความรู้สึกผิด
การกำจัดความรู้สึกผิดด้วยพระคุณที่ฐานราก จึงไม่ใช่แค่การปลดปล่อยคุณจากอดีต แต่มันคือการจุดชนวนให้กฎแห่งการสั่นสะเทือน เครื่องมือแห่งจินตนาการ และกลไกแห่งคำพูดทำงานเพื่อคุณ แทนที่จะต่อต้านคุณ นี่คือความแตกต่าง ระหว่างการดิ้นรน และการพักผ่อน ที่คลื่นความถี่แห่งพระคุณพยายามสื่อสารมาตลอด การดิ้นรนคืออะไร คือการที่คุณรู้สึกผิดที่ฐานราก แล้วพยายามใช้คำพูด และจินตนาการไปบังคับให้กฎทำงาน มันคือการทำงานย้อนกลับ มันคือการฝืนธรรมชาติ มันเหนื่อย และมันไม่ได้ผล แต่การพักผ่อนคืออะไร คือการที่คุณเริ่มต้นที่ฐานราก คือการยอมรับและพักผ่อนในสิทธิ์โดยพระคุณ กำจัดความรู้สึกผิด แล้วปล่อยให้อัตลักษณ์ใหม่ของคุณ จากฐานราก ปรับแรงสั่นสะเทือนของคุณ ชำระจินตนาการของคุณ และเติมพลังให้กับคำพูดของคุณ มันคือการไหลไปตามระบบ มันคือการอนุญาตให้พลังที่ยิ่งใหญ่กว่าทำงานผ่านคุณ คุณหยุดพยายามที่จะเป็น และคุณก็เป็นในสิ่งที่คุณถูกสร้างมาให้เป็น กับดักความรู้สึกผิด มันถูกออกแบบมาเพื่อขโมยอัตลักษณ์นี้ไปจากคุณ มันพยายามบอกคุณว่า คุณคือผลรวมของความผิดพลาดในอดีต แต่พระคุณบอกคุณว่า คุณคือผลลัพธ์ของการไถ่ที่สำเร็จแล้ว วันนี้คุณเลือกที่จะเชื่อเสียงไหนครับ ถ้าคุณยังคงอนุญาตให้ความรู้สึกผิด แม้เพียงเล็กน้อยทำงานอยู่ในระบบของคุณ คุณก็กำลังอนุญาตให้ตัวตัดวงจรนั้นทำลายอนาคตที่อุดมสมบูรณ์ของคุณ แต่ถ้าคุณกล้าพอที่จะตัดเสียงนั้น กล้าพอที่จะอภัยให้ตัวเอง กล้าพอที่จะรับเอาสิทธิ์ที่คุณไม่สมควรได้รับ นั่นคือวินาทีที่พิมพ์เขียวสี่มิติทั้งหมดจะเปิดใช้งานในชีวิตของคุณ คุณจะเปลี่ยนจากผู้ดิ้นรนที่เหนื่อยล้า กลายเป็นผู้รับที่เปี่ยมด้วยพลัง คำพูดของคุณจึงกลายเป็นการประทับตา ยืนยันสิทธิ์ที่คุณได้รับมาตั้งแต่แรก นี่คือการทำงานที่ครบวงจรของพิมพ์เขียวสี่มิติครับ การจัดเรียงตัวที่สมบูรณ์แบบนี้ คือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนจากความพยายามดิ้นรน ไปสู่การเปิดใช้งานชีวิตผ่านการพักผ่อน ตลอด 10 ส่วนที่เราได้เดินทางร่วมกันมา เราได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า กับดักความรู้สึกผิด ไม่ใช่แค่อารมณ์ลบ แต่มันคือกลไกทำลายล้างที่ทรงพลัง มันคือตัวตัดวงจรที่ถูกออกแบบมา เพื่อขัดขวางพิมพ์เขียวสีมิติแห่งศรัทธา ไม่ให้ทำงานในชีวิตของคุณ มันโจมตีสิทธิของคุณที่ฐานรากทำให้คุณรู้สึกไม่คู่ควร มันถ่วงแรงสั่นสะเทือนของคุณ ซึ่งเป็นกฎแห่งจักรวาลทำให้คุณดึงดูดสิ่งที่ตรงกันข้าม มันบิดเบือนจินตนาการของคุณทำให้คุณเห็นแต่ความล้มเหลว และมันปิดปากคุณทำให้คำพูดไร้พลัง และทางออกก็ไม่ได้อยู่ที่การพยายามมากขึ้น ไม่ได้อยู่ที่การทำดีมากขึ้นเพื่อชดใช้ ทางออกอยู่ที่การยอมรับความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า อยู่ที่การสับสะพานไฟกลับขึ้นด้วยกุญแจเพียงดอกเดียว นั่นคือพระคุณ คือการพักผ่อนในสิทธิ์ที่คุณได้รับมาแล้ว ไม่ใช่เพราะคุณดีพอ แต่เพราะพระองค์ดีพอสำหรับคุณ เมื่อคุณยึดฐานรากแห่งสิทธินี้ไว้ได้อย่างมั่นคง กฎแห่งการสั่นสะเทือน นิมิตในจินตนาการ และพลังแห่งคำพูด จะจัดเรียงตัวของมันเองโดยอัตโนมัติ จากนี้ไปทุกครั้งที่ความรู้สึกผิด พยายามจะกระซิบข้างหูคุณ จงอย่าต่อสู้กับมัน แต่อย่าต้อนรับมัน แค่เตือนมันกลับไปว่า คุณรู้สิทธิของคุณ เตือนมันว่าสะพานไฟนั้นได้ถูกสับขึ้นแล้ว เตือนมันว่า คุณได้รับการอภัยแล้ว และคุณคู่ควรแล้ว นี่ไม่ใช่การคิดบวกแบบโลกสวย แต่นี่คือการยืนหยัดบนความจริงทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังกว่าความรู้สึกชั่วคราว จงหยุดอนุญาตให้ตัวตัดวงจรทำงานในชีวิตของคุณ และจงเริ่มเปิดใช้งานชีวิตที่คุณมีสิทธิ์ได้รับแล้ว จงเลือกพระคุณแทนความรู้สึกผิด นี่คือคลื่นความถี่แห่งพระคุณครับ เปิดใช้งานสิทธิ์ของคุณดำเนินชีวิตด้วยศรัทธา ไม่ใช่ด้วยสิ่งที่ตามองเห็น
แล้วพบกันใหม่ในคลื่นความถี่แห่งพระคุณครับ สวัสดีครับ